ตั้งแต่นะครับวันนี้นะครับ อาจารย์ก็มารีวิวกินนะครับ ที่สเวนเซ่นนะครับ สาขาเดอะมอลล์บางแคนะครับ ในวันวาเลนไทน์ก็คือ สิบสี่ กุมภานะครับ กับเมนูสตรอเบอรี่ไม่ใช่ครับ fresh สตรอเบอรี่ Nutella sundae ครับนะครับ ก็เมนูก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างคะแอดมิน
สวยครับ เอาเลย เอาป้าย
อะไรก่อนนี่ โอเค
สตรอเบอรี่กันเลยครับ ใส่ช้อน อ้าว โอ้โห
อืม
หวานฉ่ำเลยครับ
หวานฉ่ำมากครับ ก็กินนี่ด้วยอันนี้บ้าง อันนี้ก็อร่อยนะ แล้วก็ช็อกโกแลตนี้
ช็อกโกแลตครับ
อืมแล้วตามด้วยลงตรงนี้บ้างนะครับ อืม อร่อย อร่อย แล้วตามด้วย
สตรอเบอรี่ครับครับครับ โอ้โห เป็นไงครับ
ขออีกทีนะครับ
เกม
อืมถือว่าน่ากินมากครับ เมนูนี้แนะนำเลยครับโดยเฉพาะเทศกาลนี้ครับวาเลนไทน์ครับ เยี่ยมครับ